นักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาเจออีกแล้วนะคะกับครูนัทในวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียน ซึ่งในวิชานี้อย่างชื่อวิชาเลยก็คืออ่านและเขียน เมื่อ EP ที่แล้วเราก็ได้ลงมืออ่านคำศัพท์และก็เขียนคำศัพท์กันไปแล้ว ซึ่งคำศัพท์ใน EP ที่ 1 นั้น เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับหัวข้อใน EP 2 นี้นี่เอง แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าในเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับ Discovery in the Foja เราย้อนกลับไปดูในหัวข้อในเรื่องนี้ก็คือ A Hidden World A Hidden World คืออะไร A Hidden World คือโลกแห่งความลับหรือโลกที่ถูกซ่อนไว้นั่นเอง ในหัวข้อนี้จะอยู่ในหน้า 12 ตามหนังสือนะคะ ก่อนอื่นเลย Hidden World มันจะมีความลึกลับขนาดไหน ไปดูจากเนื้อเรื่องและรูปภาพกัน What is it like? What is it like? มันคืออะไร มันมีลักษณะยังไงจากรูปเนี่ยที่เราได้เห็น ซึ่งในรูปมีชื่อว่า Foja Mountains Foja Mountains เป็นภูเขาที่ชื่อว่า Foja ลักษณะมันเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ มีป่า มีภูเขาต่างๆ ที่อุดมสมบูรณ์ มาดูเนื้อหาเชิงลึกกันเกี่ยวกับ Foja Mountains เขาบอกว่า The Foja Mountains of New Guinea Foja Mountain เนี่ย อยู่ที่เกาะนิวกินี in the highest part of this mountain ซึ่ง Foja Mountain เนี่ย เป็นส่วนที่ highest ที่สุดก็คือสูงที่สุดของภูเขาเหล่านี้ There are no people at all ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ที่นั่นเลย Some of the animals here live nowhere else on earth มีเพียง some animal สัตว์บางชนิดเท่านั้นที่อาศัยอยู่ที่นี่ เหมือนกับเราอาศัยอยู่ในโลกเราในเขตป่าเราเขตทวีปอะไรต่างๆ สัตว์นี้ก็เช่นกันก็จะอาศัยอยู่ใน Foja Mountains เมื่อกี้พูดถึงเกาะนิวกินีที่ Foja Mountain เป็นส่วนหนึ่งของ Foja Mountain ใช่ไหม เขาบอกว่าเกาะนิวกินีประกอบด้วยพื้นที่ทางตะวันตกและตะวันออก ซึ่งพื้นที่ทางตะวันตกและตะวันออกเนี่ย มันจะมีส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ทางทิศตะวันตกของเกาะนิวกินีเนี่ยเป็นสถานที่ตั้งของภูเขาโฟจา คือเขตพื้นที่ของจังหวัดปาปัวของประเทศอินโดนีเซีย ฉะนั้นเกาะนิวกินีอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย และพื้นที่ทางตะวันออกของเกาะนิวกินีคือประเทศปาปัวนิวกินี จึงมีชื่อทางการเรียกว่ารัฐเอกราชปาปัวนิวกินี ทบทวนนะคะ เกาะนิวกินีจะประกอบไปด้วยทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออก ซึ่งทางทิศตะวันตกของเกาะเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของโฟจาเมาเทนอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย ส่วนทางทิศตะวันออกของเกาะจะเป็นประเทศปาปัวนิวกินี หรือชื่อเต็มของประเทศปาปัวนิวกินีก็คือรัฐเอกราชปาปัวนิวกินี อันนี้จะเป็นแค่เนื้อหาเกี่ยวกับ Hidden World คร่าวๆของ Foja Mountains เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเข้าในเนื้อเรื่องในหน้า 13 ของหนังสือในหัวข้อที่ว่า Discovery in the Foja กันค่ะ โอเค เรามาต่อในหน้า 13 นะคะ จากในหนังสือ ซึ่งในแบบฝึกหัดก็จะมีแนบไว้ให้อยู่ในลิงก์นะคะ มาดูจากเนื้อเรื่องใน point กัน Discovery in the Foja ก่อนอื่นเลยเห็นไหมคำสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันไปแล้วใน EP ที่ 1 เราจะใช้ความรู้และความหมายของใน EP ที่ 1 เนี่ยมาใส่ในเนื้อเรื่องนี้ และจะได้ทำความเข้าใจเนื้อเรื่องภาษาไทยว่ามันเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นเลยสังเกตตรง strategy scanning อยากให้นักเรียนลองสังเกตลองสแกนเนื้อหาคร่าวๆ เกี่ยวกับ Discovery in the Foja ก่อนว่ามีคำตอบที่ตรงกับคำถามนี้ว่าอย่างไร How many new kinds of animal did the team of scientists find? How many ถามจำนวน How many ถามจำนวนเกี่ยวกับประเภทของสัตว์ที่เกิดใหม่ จากในเรื่องนี้ที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบมีจำนวนกี่ชนิด ลองเติมไว้ก่อนเลยว่ามีจำนวนกี่ชนิดอ่านคร่าวๆดู ซึ่งเนื้อเรื่องจะอยู่ในหน้า 13 อ่านคร่าวๆ แต่ถ้าใน PowerPoint ครูจะต้องมีอีกหน้าหนึ่ง โอเค ลองคาดเดาคำตอบดูว่ามันมีจำนวนกี่ชนิด และหลังจากนี้เดี๋ยวครูจะให้ฟังเนื้อเรื่อง นักเรียนก็ดูเนื้อเรื่องและฝึกอ่านตามในสิ่งที่ได้ยินไป และพอจบเนื้อเรื่องปุ๊บ ครูจะมาเฉลยว่าจำนวนที่เขาได้ค้นพบเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ พร้อมกันหรือยังเอ่ย โอเค งั้นเดี๋ยวไปฟังเนื้อเรื่องของ Discovery in the Foja. Let's start now.
1A. Discovery in the Foja.
In 2008, a group of scientists went to the Foja Mountains in New Guinea. The mountains are unique. There are no roads, no people, and almost no human impact, one group member said. In just a few weeks, the international team found at least 12 different new species. These species live only in the Foja Mountains. Here are a few of the animals they discovered. Biologist Christopher Helgen found this tiny tree mouse which travels from one tree to another. It uses them almost like a highway in the forest. It hardly ever goes down and touches the ground, he says.
โอเค เดี๋ยวเรามาต่อเนื้อเรื่องกันต่อไปนะคะว่าเรื่องเป็นยังไง
The blossom bat is a bat with a really long tongue. It uses it to drink nectar from flowers. It's kind of like the hummingbird of the bat world, says Helgen. The scientists also found a frog, which they called the Pinocchio frog because of its long nose. They were very lucky. They caught one in the camp kitchen. During the whole trip, this was the only one they saw. The group found many amazing things. However, there are still many more mysteries waiting for the next team of explorers.
โอเค จากที่เราได้ฟังเนื้อเรื่องกันไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนได้คำตอบหรือยังคะว่าจำนวนของสัตว์ที่ค้นพบใน Discovery in the Foja เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ มาดูคำตอบกัน They found 12 different new species. They found 12 different in new species. ค้นพบทั้งหมด 12 ชนิดที่ต่างกัน ซึ่งสังเกตได้เลยจะอยู่ใน paragraph แรก มีคำตอบเลยอยู่ใน paragraph แรก โอเค อันนี้จะเป็นแค่การ scanning เป็นแค่การ scanning การ scanning คือการอ่านแบบคร่าวๆ ยังไม่ได้เจาะจงเนื้อหา แต่หลังจากนี้ครูจะให้หนูเนี่ยฟังอีกหนึ่งครั้ง ฟังในครั้งนี้ครูจะมีแบบฝึกให้ทำ ถ้าใครมีหนังสือจะอยู่ในหน้า 14 ตรง Reading Comprehension A และ Reading Comprehension B จะมีแบบฝึกหัดทั้งหมด 2 ข้อก็คือข้อ A ใหญ่และ B ใหญ่ ก่อนอื่น กลับไปฟังแบบฝึกกันอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมแล้วจับใจความดีๆ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ ว่าเรื่องมันเป็นยังไง ถ้าใครสามารถจับใจความได้และสามารถเติมในแบบฝึกหัดได้ก็ลองทำไปก่อนเลย โอเค
1A. Discovery in the Foja. In 2008, a group of scientists went to the Foja Mountains in New Guinea. The mountains are unique. There are no roads, no people, and almost no human impact, one group member said. In just a few weeks, the international team found at least 12 different new species. These species live only in the Foja Mountains. Here are a few of the animals they discovered.
โอเค เดี๋ยวครูจะให้ฟังทีละ paragraph แล้วเดี๋ยวเราจะมาแปลด้วยกันก่อนนะคะIn 2008, a group of scientists went to the Foja Mountain in New Guinea. เมื่อในปี 2008 มีกลุ่มของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ไปที่เกาะภูเขาเนี่ยโฟจาในนิวกินี The mountains are unique โอ้ซึ่งมันเป็นภูเขาที่มีเอกลักษณ์เลย unique. There are no roads ไม่มีถนน no people ไม่มีคน and almost no human impact และไม่มีผลกระทบที่เกิดจากมนุษย์เพราะอะไร เพราะไม่มีคนอาศัยอยู่ที่นั่น One group member said มีหนึ่งคนในสมาชิกในกลุ่มนั้น in just a few weeks ก็คือในระยะเวลา 2-3 สัปดาห์เนี่ย The international team found at least 12 different new species เป็นกลุ่มที่มาจากนานาชาติมาจากหลายชาติเนี่ย เขาได้ค้นพบ สปีชีส์ประเภทของสัตว์ต่างๆเนี่ยจำนวน 12 ชนิด คำตอบของเมื่อกี้ที่เรา scanning ไปอยู่ตรงนี้นี่เอง อยู่ในบรรทัดที่ 6 นะคะค่ะ These species live only in the Foja Mountains ซึ่งสปีชีส์เหล่านี้ live only คือจะอาศัยอยู่ในภูเขาโฟจาเท่านั้น Here are the few of the animals they discovered. ซึ่งที่นี่เนี่ยเราจะพบสัตว์เหล่านี้สักประมาณ 2-3 ประเภทที่เราได้ค้นพบเท่านั้น เดี๋ยวมาฟังต่อกันนะคะใน paragraph ต่อไป
Biologist Christopher Haldon found this tiny tree mouse which travels from one tree to another. It uses them almost like a highway in the forest. It hardly ever goes down and touches the ground, he says.
1A.
โอเคค่ะ จบไปแล้วใน paragraph ที่ 2 เริ่มที่บรรทัดที่ 9 biologist biologist มีเลขหนึ่งอยู่ตรงนั้น ลงมาดูด้านล่าง เขาบอกว่า A biologist is a scientist studying things like plants and animals ก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เรียนรู้เกี่ยวกับพืชและสัตว์ ก็คือนักชีววิทยานั่นเอง Christopher Helgen found this tiny tree mouse Christopher Hagen เนี่ย เขาได้ค้นพบสัตว์ต้นไม้ หนูที่อยู่บนต้นไม้ตัวจิ๋ว tiny คือตัวจิ๋ว ได้ค้นพบสัตว์ที่อยู่บนต้นไม้ก็คือประเภทที่เป็นหนู หนูที่อยู่บนต้นไม้ตัวเล็กๆ which travel from one tree to another ซึ่งหนูพวกนี้เนี่ยจะอยู่ตามต้นไม้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ กระโดดไปเรื่อยๆ It uses them almost like a highway in the forest ก็คือมันจะใช้ them them ในที่นี้ นักเรียนลองเดาดูว่ามันกล่าวถึงอะไร them เป็นกรรมของสิ่งที่เป็นพหูพจน์ก็คือมันจะใช้ them เหล่านี้เนี่ยในการเป็น highway ก็คือทางด่วนในการเดินของพวกมันไปในป่า It hardly ever goes down and touches the ground, he said. ซึ่งคริสโตเฟอร์เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าพวกมันเนี่ยแทบจะไม่เคยลงมาที่ด้านล่าง go down ลงมาข้างล่าง and touches the ground เลยก็คือมาแตะพื้นดินไม่เคยลงมาเดินอยู่บนพื้นดินเลย ฉะนั้นส่วนใหญ่มันก็ต้องอยู่บนต้นไม้อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อไป paragraph ต่อไปนะคะที่จะฟังเดี๋ยวเราก็มาแปลกันไปด้วย
The blossom bat is a bat with a really long tongue. It uses it to drink nectar from flowers. It's kind of like the hummingbird of the bat world, says Helgen.
โอเคค่ะ ใน paragraph ที่ 3 นี้ The blossom bat is a bat with a very long tongue. โอ้ blossom bat คล้ายๆค้างคาว blossom bat รูปจะอยู่ในรูปที่ 2 นะคะ ซึ่งไอ้ blossom bat ตัวเนี้ยมันเป็นค้างคาวที่มีลิ้นยาว It uses to drink nectar from the flowers. ซึ่งมันจะใช้ลิ้นของมันเนี่ยในการดื่มหรือสัมผัสกับ nectar nectar ก็คือเกสรดอกไม้ It's kind of the hummingbirds of the bat world ก็คือมันเนี่ยเป็นประเภทเดียวกับนก hummingbird ก็คือนกตัวจิ๋วๆนี่แหละที่รูปอยู่ทางด้านขวามือข้างล่าง เป็นนกตัวเนี้ยที่จะใช้ปากหรือลิ้นของมันในการลิ้มรสของเกสรดอกไม้ มาดูย่อหน้าถัดไป
The scientists also found a frog, which they called the Pinocchio frog because of its long nose. They were very lucky. They caught one in the camp kitchen. During the whole trip, this was the only one they saw.
โอเคค่ะ paragraph ที่ 4 The scientists also found a frog โอ้นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบกับ frog คือกบ which they call the Pinocchio ซึ่งพวกเขาเรียกมันว่า Pinocchio ทำไมล่ะ Because of its long nose ดูจากรูปเลย มันจะมีจมูกยาวเหมือน Pinocchio เลย เขาเลยตั้งชื่อว่า Pinocchio frog. They were lucky โอ้รู้สึกโชคดีมาก They catch one in the camp kitchen. พวกเขาก็ได้จับมันไปในครัวที่เขาตั้งแคมป์อยู่ During the whole trip ระหว่างที่เขาทำการสำรวจอยู่ในทริปนี้เนี่ย This was the only one they saw ซึ่งเป็นเพียงตัวเดียวที่เขาได้ค้นพบได้เจอในการสำรวจทริปครั้งนี้ อ่ะ paragraph สุดท้าย
The group found many amazing things. However, there are still many more mysteries waiting for the next team of explorers.
โอเคค่ะ paragraph สุดท้าย เขาบอกว่า The group found many amazing things ซึ่งในกลุ่มของนักวิทยาศาสตร์ที่ได้มาสำรวจในที่เนี่ย เขาได้ค้นพบสิ่ง amazing คือสิ่งมหัศจรรย์มากมาย However อย่างไรก็ตาม there are still many more mysteries. There are still many more mysteries มีสิ่งที่ลึกลับมหัศจรรย์อีกมากมาย waiting for the next team of explorer เพื่อที่นักสำรวจกลุ่มต่อไป จะได้มาค้นพบเหมือนกลุ่มของพวกเรานั่นเองจากในรูปใน point ตัวนี้ก็จะมี Pinocchio Frog แล้วก็เขาเลยเปรียบเทียบกับ Pinocchio ที่มีจมูกยาวๆ ก็ที่เขาชอบบอกกับเด็กว่าคนที่โกหกเก่งๆ ก็จะมีจมูกที่ยาวขึ้นเหมือนกับ Pinocchio แล้วก็มีนก Hummingbird ที่มีลักษณะเหมือนกับ Blossom Bat นั่นเอง โอเค จากที่ได้ฟังเรื่องราวไปทั้งหมด 2 รอบและพร้อมกับการที่ครูแปลเนื้อเรื่องคร่าวๆให้ฟัง พร้อมทำแบบฝึกหัดกันหรือยังเอ่ย โอเค แบบฝึกหัดก็จะอยู่ในหน้าถัดไป อยู่ในหน้าที่ 14 หรือถ้าคนไม่มีหนังสือสามารถดาวน์โหลดชีตจากลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยก็จะมีแบบฝึกที่เป็น Reading Comprehension A ซึ่งจะมีเกี่ยวกับ Detail Reference Vocabulary แล้วก็ Inference ทั้งหมด 4 ข้อ ขอเตือนความจำไว้เลยว่า เวลาเลือกคำตอบแล้ว วงเล็บ บรรทัดที่หนูได้คำตอบมาด้วย For example ยกตัวอย่าง อย่างข้อที่ 1 Why are the Foja Mountain unique? ทำไมภูเขาโฟจาเนี่ยถึงมีเอกลักษณ์ สมมุติว่าหนูตอบข้อที่ A People have not really affected the area ไม่มีคนที่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่นี้ หนูก็ต้องเลือกข้อ A เสร็จปุ๊บ วงเล็บด้านหลังให้ด้วยว่าอยู่ในบรรทัดที่เท่าไหร่ ตามตัวอย่างนี้นะคะ และอีกแบบฝึกหัดหนึ่งคือ exercise B Strategy Summary Completion เป็นการเติมคำศัพท์ให้สอดคล้องกับไดอะแกรมที่อยู่ในแบบฝึกหัดนี้ ก็จะมีทั้งหมด 7 ข้อนะคะ ซึ่งตั้งใจทำให้ดี เพราะงานนี้จะไปโคกับอีก EP อื่นๆต่อไปจะเป็นงานเดี่ยวด้วยนะ อ่ะ อย่างมาดูข้อที่ 1 ตรงนี้นักเรียนคิดว่าจะตอบว่าอะไร 12 new discovered in the Foja Mountain 12 อะไรใหม่ที่เราได้ค้นพบใน Foja Mountain คำตอบก็คือ species และบอกด้วยว่าอยู่บรรทัดที่เท่าไหร่เหมือนเดิม โอเค สำหรับวันนี้ทบทวนใน EP นี้ดีๆ ฟังเรื่องราว ฟังคำแปลที่ครูแปลให้ และทำแบบฝึกหัดให้ครบทั้ง exercise A และ exercise B เดี๋ยว EP ที่ 3 ต่อไป ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดให้ สำหรับวันนี้ จบเนื้อหา EP 2 แล้ว บ๊ายบาย